อำเภอแก่งกระจานพร้อมผู้ประกอบการและชาวบ้านร่วมกันแก้ไขปัญหาปลิงระบาดหนักค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 2 มิถุนายน 2565 นายสุทินประเสริฐศักดิ์ นายอำเภอแก่งกระจาน ร่วมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ประกอบการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมดำเนินการแก้ไขปัญหาปลิงระบาดในแม่น้ำใต้เขื่อนแก่งกระจาน ณ บริเวณพรธนารีสอร์ทหมู่ที่ 1 อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีโดยหลังจากกรณีที่มีการนำเสนอข่าวจากคลิป TikTok ของนักท่องเที่ยวรายหนึ่ง ว่าในแม่น้ำเพชรบุรีบริเวณใต้เขื่อนแก่งกระจาน มีปลิงเข็มเกาะแขนขานักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำ จนเป็นที่เหตุให้สร้างความตื่นกลัวของนักท่องเที่ยว และสร้างผลกระทบด้านการท่องเที่ยวแก่งกระจานเป็นอย่างมาก ดังนั้นนายอำเภอแก่งกระจานพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาดังกล่าว รวมถึงชี้แจงให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจเกี่ยวกับปลิงเข็มหรือหนอนน้ำว่าไม่เป็นอันตราย และต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อมาเกาะตามผิวหนัง เบื้องต้นนายอำเภอแก่งกระจานได้มอบถุงปูนขาวและต้นมะละกอ ให้กับผู้ประกอบการนำไปโรยบริเวณริมตลิ่งของแม่น้ำ พร้อมกับผูกต้นมะละกอไว้ใต้น้ำเพื่อกำจัดปลิงเข็มหรือหนอนน้ำ ตั้งแต่พื้นที่ตำบลแก่งกระจาน ตำบลสองพี่น้องระยะทาง 1 กิโลเมตร และหลังดำเนินการจะมีการติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของปลิงเข็มหรือหนอนน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อประเมินและกำหนดมาตรการเพิ่มต่อไป นายขจรจันนาคเจ้าของบ้านสวนริเวอร์รีสอร์ทและนางมะลินาคน้อยเจ้าของพรธนารีสอร์ทเปิดเผยว่าไม่เคยปรากฏว่าปลิงเข็มดูดเลือดเพียงแต่สร้างความรำคาญและความกังวล และต่อไปจะประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวทราบ พร้อมแนะนำวิธีการเล่นน้ำที่ปลอดภัย คือเล่นในน้ำที่มีน้ำไหลและไม่ไปใกล้พืชน้ำในแม่น้ำ แค่นี้ก็จะปลอดภัยไม่มีปลิงมาเกาะ
และขอเรียนว่าไอ้ปลิงเข็มหรือหนอนน้ำเนี่ยนะครับมันไม่ดูดเลือดนะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าก่อความรำคาญแล้วก็ลักษณะของมันดูไม่น่าดูครับมันดูแล้วมันน่าขยะแขยงสำหรับคนที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับทางอำเภอก็ได้ร่วมกับส่วนราชการและก็ผู้ประกอบการนะครับประชุมหารือกันในทางวางมาตรการแนวทางแก้ไขนี่คือตอนนี้นะครับเราก็จะเริ่มร่วมกับผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำทั้งหมดใน2ตำบลของแก่งกระจานแล้วก็สองพี่น้องนะครับวันนี้เราจะมีแจกปูนขาวแล้วก็ต้นมะละกอ นะครับหลังจากที่เราพูดคุยกันแล้วเนี่ยเราจะร่วมกันเอาปูนขาวนะครับโรยบริเวณริมตลิ่งทั้งสองข้างนะครับตั้งแต่ ท้ายเขื่อนนะครับจนถึงสองพี่น้องนะครับตรงนี้เราก็จะดำเนินการไปนะครับเราก็ได้ใช้ต้นมะละกอเนี่ยครับซึ่งมียางเนี่ยจะผูกไว้ใต้น้ำเพื่อให้ปลิงมาเกาะเมื่อปลิงมาเกาะแล้วก็จะมาดูดไอยางของมะละกอนะครับก็จะทำให้ตายอันนี้เป็นขั้นที่3ซึ่งเราวางแผนไว้ในวันนี้จะทำร่วมกันซึ่งเราคิดว่าวันนี้เราทำตลอดลำน้ำ ทั้งสองตำบลนะครับก็คิดว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดน่าจะคลี่คลายลง